เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้า Toyota exsior นะครับคันนี้ปี เก้าแปด ราคาเบาๆนะครับเป็นรถเดิมๆหน้าตาเดิมๆเครื่องดีเกียร์ดีครับสีสวยงามภายในสะอาด ครับหน้าหลังเดิมๆน็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับกันเลยทีเดียว รีวิวดูรอบคันก่อนครับเป็นเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี ครับติดแก๊สนะครับคันนี้ติดแก๊สระบบหัวฉีด คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาก็ตามรูปนี้เลยครับ ดูน็อตยังดูกลมๆนะครับตะเข็บตะเข็บอยู่ครบครับ กระโปรงหน้ากระโปรงหลังเดิมๆครับเจ้าของว่าน็อตไม่ขยับกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับมีเครื่องเล่นเสียงพวงมาลัยสี่ก้านมีแอร์แบ็กนะครับ สีสันก็เงางามรอบคันครับตามรูปเลยนะครับ ก็มีตำหนิมีริ้วรอยบ้างครับก็รถอายุเยอะแล้วครับก็มีเห็นบ้างนิดๆหน่อยๆครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ